อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยแม่เป็นกระทรวงเกรดเอเชียวนะครับไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มีทั้งฝ่ายค้านฝ่ายสนับสนุนให้ได้ปวดหัวเอ้ยให้ได้ทำความเข้าใจกันใช่ไหมล่ะครับท่านบิ๊กโยง
ที่ท่านวิโยงครับกระทรวงพลังงานเนี่ยรู้สึกม็อบเยอะนะครับ
คือผมคิดว่าช่วงผมอยู่ก็ม็อบก็ มีเหตุมีผลนะคุยกันได้อยู่
อ่า
นะบางม็อบเราก็เชิญมาถามว่าเอ้ท่านอย่างนี้เป็นยังไงให้ผลซึ่งกันและกันเขาก็เขาก็เงียบๆไปเหมือนกันเขาก็คือแบบว่าเขาก็นำไปพิจารณาทบทวนดูว่าเออมันจริงไหมที่เรากล่าวไป
อ่า อ่าครับ
แต่บางทีเขาก็ยังสงสัยอยู่เราก็พยายามชี้แจงครับเราคิดว่า คือถ้าถ้าม็อบที่มีเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ยผมคิดว่าเราคุยกันได้เพราะเราก็ประโยชน์ส่วนรวมเขาก็ประโยชน์ส่วนรวมคุยกันได้
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
เอาว่าอย่างชื่อกระทรวงเนี่ยพลังงานเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีพลังงานหลากหลายเยอะแยะมากนอกจากพลังงานน้ำมันเป็นตัวหลักตัวก๊าซตัวแก๊สเนี่ยครับมันมีถ่านหินมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายที่จะมาเป็นทางเลือกหรือทดแทนถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
ไอเนี่ยทุกเรื่องผมสังเกตนะครับมันก็มีทั้งคนเห็นด้วยแน่ละและไม่เห็นด้วยอันนี้
ครับ
มีเรื่องที่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
เอาว่าพลังงานหลักก็คือ ก๊าซ ถ่านหินเพราะเป็นพลังงานฟอสซิลที่เกิดขึ้นมาในอดีตแล้ว
ครับ ครับ
พลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกก็คือเรื่องของแสงแดดโซล่าลม
อ๋อ
ขยะชีวมวล
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเราใช้แก๊สกับถ่านหินเป็นหลัก แก๊สเยอะมากประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะปัจจุบันผลิตไฟฟ้าเนี่ย
อ๋อครับ
ถ่านหินก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นเขื่อนบ้างพลังงานทางเลือกบ้าง
อ๋อ ครับ
นะครับเราก็ก็พยายามเฉลี่ยใหม่ว่าให้ให้ก๊าซธรรมชาติลดลงหน่อยนะถ่านหินเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวก๊าซทางเลือกก็เพิ่มขึ้นเยอะหน่อย
อืม ครับอ๋อครับ
ครับอันนี้ก็สำคัญ
นี่อย่างล่าสุดผมก็ตามข่าวฟังข่าวดูอย่างเช่นโรงงานเรื่องถ่านหินที่กระบี่อย่างเงี้ย โอ้นี่ก็แรงนะครับ
ครับครับก็ต้องเข้าใจให้กระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวประชาชนอาจจะไม่มั่นใจว่าสิ่งแวดล้อมที่โรงไฟฟ้ามีเป็นอย่างไร
<laughs> อ่าใช่ เออ
เราก็พยายามจะทำความเข้าใจกับภาคประชาชนจริงๆกระบี่มีโรงไฟฟ้าอยู่แล้วนะตรงนั้นน่ะที่เดิมเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเป็นน้ำมันเตา
อ๋อ อ๋อ
น้ำมันเตาซึ่งสมัยก่อนแพงกว่าไฟฟ้าแพงกว่าถ่านหินนะครับแล้วพอดีมันหมดอายุพอดี
อ๋อ ครับ
เราก็จะสร้างพลังทดแทนเอ้ยโรงไฟฟ้าใหม่ทดแทนโรงเก่า ก็ถ้าดูต้นทุนแล้วถ่านหินจะถูกสุด
อ๋อ
นะครับแต่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจว่าไอ้ถ่านหินมันสะอาดจริงหรือเพราะสมัยก่อนแม่เมาะหรือที่อื่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์
อ๋อครับ อ๋อใช่ใช่
แต่สมัยสมัยก่อนเทคโนโลยีต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีมากประเทศญี่ปุ่นเออเยอรมันเออหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ
อยู่กับชุมชนได้แล้ว
อ๋อครับ
ของเราแม่เมาะเนี่ยปรับปรุงมาแล้วคันนี้ท่านผมไปดูมาเมื่อเร็วๆนี้นะมีมีที่ดักจับซัลเฟอร์มีการลดคาร์บอนครับชุมชนก็สบายใจแล้วตอนนี้ก็อยู่กันได้
อ๋อ อ๋อครับอย่างเงี้ยเรื่องนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเราคงไม่มามาบอกว่าต้องสร้างต้องสร้างต้องทำความเข้าใจกันเพราะ
อ๋อเราต้องฟังเสียงเขาด้วยถูกไหมครับ
เหตุผลคืออะไรเพราะว่าหนึ่งภาคใต้ไฟฟ้าไม่เพียงพอกำลังโตขึ้น
อ๋อ
ภูเก็ต กระบี่สมุยสงขลาเนี่ย
โอ้เมืองหลักเลยนะครับ
ใช้ไฟขึ้นเยอะมากถ้าเราไม่สร้างโรงไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยอนาคต ภาคใต้จะต้องนำไฟจากภาคกลางหรือนำเข้าจากมาเลเซีย มันก็ลำบากเพราะถ้าเกิดสร้างไม่ได้เลยก็ลำบากแต่นี่นำเข้ามาภาคอื่นเขาก็ใช้เหมือนกันนะ
อืม อืมใช่ใช่ครับ
เขาต้องการใช้เหมือนกันเอาเข้าไปเขาบอกเอ้ยทำไมไม่สร้างเองบ้างล่ะมันก็ทำนองนี้นะ
อ๋อเราก็ได้เอาหลักในพื้นที่ไหนใช้เราควรจะมีแหล่งพลังงานณท้องที่นั้น
ให้ ใช้ให้เพียงพอ
โอ
คือไม่ต้องส่งให้อื่นนะภาคใต้เอาแค่ตัวเองใช้เพียงพอก็โอเคแล้วผมว่า
้ อ๋อโอ้โหนี่เป็นเรื่องนี่แค่เรื่องนี้ก็หนักมากเลยนะครับ
นะ ครับครับแต่ผมคิดว่าก็ช่วยกันนะทุกภาคส่วนช่วยกันการไฟฟ้าผลิตก็ชี้แจงนะครับทางกระทรวงพลังงานชี้แจงการไฟฟ้าโทษนะคนในพื้นที่ก็พยายามทำความเข้าใจกัน
อืม
ก็ขอว่าหนึ่งถ้าเราเอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกขนาดนี้มาใช้เนี่ยได้ไหม
อืม
เราซื้อแพงสุดในโลกเนี่ยดีที่สุดในโลก
นะครับ
เรียกว่า ultra supercritical
นี่คือเบอร์หนึ่งของโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับ
เบอร์หนึ่งของโลกนะมันจะมีอันใหม่อยู่แต่เราวิจัยอยู่ยังไม่เสร็จแต่อันนี้ซึ่งซึ่งที่ว่าเอามาใช้แล้วปัจจุบันอันนี้แหละ
อ๋อครับ
อันอื่นก็มีแต่ว่าอยู่การวิจัยถ้าจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนกลายว่ามันมีดีกว่านี้แต่ยังเขายังวิจัยอยู่
เออมันอาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
กำลังกำลังจะลงสู่การการนำมาใช้อยู่
โอ้
ภารกิจหลักที่ท้าทายก็คือการแสวงหาพลังงานเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศและที่สำคัญเพื่อความมั่นคงด้วยนะครับแต่เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาบิ๊กโย่งจะมีวิธีบริหารจัดการความขัดแย้งยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหลายที่อาจจะมีถึงบอกมีม็อบมีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นี่เราเรามีหลักคิดในการบริหารความขัดแย้งแตกต่างทางความคิดเรื่องพวกนี้ยังไงครับ
คือฐานกระบี่ผมว่าเป็นความเป็นความหวาดกลัว
เออ
เป็นความเขาเรียกอะไร ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมกลัวว่าถ้ามีถ่านหินแล้วจะสกปรกหรือว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะการท่องเที่ยวจะหายไป
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ต้องทำเข้าใจก่อนนะอันนี้ผมว่าเขาไม่ได้ต่อต้านต่อต้านแบบไม่อยากได้พลังงานหรอกแต่ว่าต่อต้านว่ากลัวถ่านหินไม่สะอาด นะวิธีการก็คือต้องจริงใจเขาต้องพูดความจริงเขาต้องบอกเลยความจริงคืออะไรความจริงคืออะไรเปรียบเทียบในโลกนี้ใครใช้บ้างแล้วก็อธิบายเขาฟังนะแล้วก็ไปคุยกับเขาว่าชาวบ้านจะได้อะไร
อืม ครับ เออ
อย่าลืมทุกโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาเรียกมีกองทุนพัฒนา
เออ
ไฟฟ้า นะครับคือใครอยู่ในรัศมีห้ากิโลเนี่ยเราก็จะเอาเงินก้อนหนึ่งจากเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย
อืมครับ
มาพัฒนารอบโรงไฟฟ้าสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรสิ่งแวดล้อมต่างๆให้เขาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เยียวยาคนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าด้วย
อ๋อ อืม
แต่กระบี่เนี่ยเราพยายามหนึ่งก็คนในพื้นที่มีงานทำด้วย
อืม ครับ
แต่นั่นแต่นั่นเป็นองค์ประกอบสำคัญคือต้องให้เขามั่นใจว่ามันสะอาดจริงๆไม่มีสิ่งแวดล้อมที่มันที่มันเสียหายอันนั้นแหละคือจุดสำคัญ
อืม ใช่ครับเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะครับเขามีเหตุผลนะครับ
ใช่ฮะเขามีเหตุผล
เขาก็ต้องมีหลักประกันว่าโอ้ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมานี่เจ๊งเลยนะครับอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่การไฟฟ้าเขาทำอย่างดีฮะ
เออ
เปรียบเทียบกับประเทศ ที่เจริญแล้วเนี่ยอยู่กับชุมชนเนี่ยทำ เท่ากันเขาเรียกว่า
อ๋อ
อะไรอะเทคโนโลยีมาตรฐานสูง
มาตรฐานระดับโลก
ระดับโลก
ระดับอารยประเทศทั่วไปเลยนะครับสูงสุดนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อฮะก็ชี้แจงอธิบาย
อธิบายจนกว่าจะเข้าใจตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมา แล้วก็มามามาคุยมาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับมาแลกเปลี่ยนกันก็ใช้เวลาพอสมควรฮะคุยกันมาแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อ อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นสไตล์การทำงานของบิ๊กโย่งพลเอกอนันตพรที่เดินหน้าแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วตรงไปตรงมาบนพื้นฐานของข้อมูลและข้อเท็จจริงนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องพักกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ